คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมินเก่ามาเชียร์จะพาพี่น้อง FC ไปตามต่อกับเลขความฝันของลูกชายเด้อครับผมก็คือน้องอูเนาะพี่น้องเนาะครับก็มีพี่น้อง FC หลายท่านก็อยากให้แอดมินเก่ามาเชียร์ไป สอบถามลูกชายว่าฝันใดตัวใดฝันดีบ่ครับผมครับ งวดว่าหันเนาะพี่น้องเนาะเป็นที่น่าเสียดายครับผมลูกชายกับฝันได้ว่าเห็นรถแมคโครเนาะพี่น้องเนาะ23ครับผมครับ เลขออก24เนาะพี่น้องเนาะแต้มเดียวครับ ล่าสุดกลับมาฝันเห็นช้างอีกนะฝันว่า มีผู้หญิงจูงช้างมาหาครับผม พากันตีกับลูกก็คือ39กับ19ครับพี่น้องเลขออก09อีกครับผม เอางวดวันที่16พฤษภาคมเดี๋ยวไป ตามต่อสอบถามลูกชายบ้างนะพี่น้องเนาะเพื่อได้โชคได้ลาภกับน้องอูครับผม ครับก็อย่าลืมเด้อครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ บักลา
ครับ
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ในลูก
สวัสดีครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ
<laughs> เอา อันเป็นจังไดล่ะบักลาไปหาหมอเหรอขาเป็นจังได ไข้แน่ไป
ไคแหน่แล้วครับ แต่ว่าก็ ย่าง ยามย่างก็เจ็บคือเก่าล่ะครับ
มันยังขัดอยู่เนาะ
ครับ
เอา เดี๋ยวก็สิค่อยๆเซาไปดอกล่ะเดี๋ยวพอสิไปอัน ถามหมออีกทีนึงว่าจังใดสิรักษาวิธีการจังใดต่อไป
ครับ
อัน เป็นตาเสียดายเนาะงวดบ่หันแหม บักลาบอกว่า
ครับ
รถแมคโคร เบอร์23ติ
ครับ
แหมแต้มเดียว ครับ ฝันเห็นช้างอีก ฝันเห็นช้างกับ091 19เนาะ
ครับ
ลูกหลาตีให้19เฉียดไปแต้มเดียว อันพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็อยากให้พ่อมา ถามเบิ่งคือเก่าล่ะว่าบักหลานฝันดีบ่งวดนี้ เป็นจังไดความอัน
ฝัน
เล่าให้ฟังนะ
เมื่อก่อน ที่ ไล่ฆ่าไล่ตีนี่แหละครับ ฝันครับ
ฝันว่ามีเรื่องมีราว
ครับ
ฝันแต่โดนหล่อนบ่ต่องวดบ่คือจังได
ครับ ต่องวดครับ
ฝันว่า ทะเลาะวิวาทกัน ไล่
ครับ
ทำร้ายกัน อัน
ครับ
พ่อจะเล่าให้พ่อฟังคร่าวๆได้บ่ในความฝันเที่ยพี่น้องอัน
ครับ
พ่อแม่พี่น้องเพิ่นตีไปนำ
ก่อนจะมีเรื่องนี่ครับ อีกวงหนึ่งเป็นอยู่ใต้คือจั่งโดมตะกร้อโดมอาคารนี่ล่ะครับ เขาเสียงดังเขาร้อง คือยังเขาขี้ด่าเนี่ยครับ ผมก็เลยหยิบระเบิดได้ก็เลยดึกเข้าไปใต้ทุนแตกตึมเลยครับ แล้วบัดนี้เขาก็เลยซี้หน้าแล่นไล่ผม ผมก็เลยแล่นขึ้นไป รถพ่อผมเลยครับ
อ้าว
บัดนี้
เขามาจากคน
เขามาสองครับ
มาสองคนบักหลาดอยู่ผู้เดียว
แม่นครับ รถพ่อจอดอยู่พู้นทางออกพู้นครับมันเป็นป่าอ้อย บัดนี้ ผมก็แล่นขึ้นรถเขาก็ดึงประทุ่มดึงประตู ผมก็ปิดประตูล็อกบัดนี้พ่อผมก็เลยขี่รถเร่งออกไปอย่างเร็วครับ
โอ้ บัดนี้ ฝันแบบนี้บักหลาไปเบิ่งตำราเพิ่นเขาเจ้าตีว่าจั่งใดล่ะ
ตีนี่51กับ56นี่แหละครับ
51กับ56
ครับ
ที่ว่า
55 แล้วครับ
เขาไป ทะเลาะวิวาทนี่บ่
ครับ
51กับ56เด้อครับ อันพ่อใหญ่แม่ใหญ่จะตีจั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับ น้องดุกดิกก็ฮ้อง อัน มีฝันอีกบ่ต่อมา
ก็ฝันได้ไป อัน หว่านแหครับอยู่นา
โอ้ไปว่านแหว่านเป็นอยู่บ่
วัน
<laughs>
เคยก่อนพ่อใหญ่ก็สอนก่อนสิมาโรงเรียนแล้วครับ
อ๋อ ว่านแหอยู่นาติ
ครับ
อันนี้นี่ฝันเมื่อใดนี่
ฝันเมื่อคืนก่อนนี่ครับ
ฝันว่าไปว่านแหเด้อครับ บัดนี้เป็นจั่งใดบัดนี้
มัน ก็
ได้ปลาบ่
ตอนแรกก็ขี่รถไปครับ มอไซค์ ไปนำทาง เข้าไปในป่าลึกๆเห็นสาเพิ่นก็เลยพาจอด พ่อใหญ่อันนั้นเพิ่นก็ถือเบ็ด เพิ่นว่าเดี๋ยว พ่อใหญ่ไปอีกสาหนึ่งเด้อ ตัวสานี่ล่ะ คนก็เต็มเถียงนาอยู่ ถึงพ่อใหญ่แม่ใหญ่เรา ว่าก็เลยหว่านแห แหบัดนี้เป็นวงกลมแตกออกบักงามพ่อใหญ่ท้วงป๊าดคือหว่านงามบักแท้
เออ
เลยลงไปงม แต่ปลาเข็งตัวบักใหญ่ตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ครับส่ำปลานิลพู้นล่ะปลาเข็งใหญ่
โอ้โห จับปลาได้ตัวเดียว
ครับ
ว่านแห วงกลมบักงามเลย
ครับ
ลงไปได้ปลา
ครับ
ปลาเข็ง ตัวหนึ่ง ตัวบักใหญ่เลย ได้ตัวเดียวเท่านั้นบ่
แม่นครับ
โอ้ได้จับปลาได้อพี่น้องว่านแหลูกชายอันนี้ ล่าสุดนี่เนาะฝัน
ครับ
ก็จังไดต่อบัดนี้คือเอาปลาขึ้นมาแล้วเลยบ่
เอาปลาขึ้นมาก็ พากัน ขึ้นมา อยู่คูห้วย แล้วก็จำบ่ได้เลยครับ มันลางไปหมดเลยครับ
อ๋อจำได้ซ้ำนี่
ครับ
จำได้แต่ว่าเจ้าของว่านแหงามขนาดจนอันผู้ใหญ่เพิ่นย่องแล้วติ
ครับ
เพิ่นส้ม
ครับ
ได้ปลาเข็งตัวหนึ่ง
ครับเข็งใหญ่
วันนี้ก็ ความฝันลูกชายเด้อครับพี่น้องพิจารณาเบิ่งเอามาฝากพี่น้อง FC ของเก่ามาเชียร์นะครับผม ลองตีเบิ่งเด้อครับผมแล้วบักลานเด็กเขาไปเบิ่งในตำรานี่บ่ว่านแหจับปลาหยังนี่
ให้เขาเบิ่งอยู่แต่ว่าก็นานแล้วประมาณ88กับ87นี่แหละครับ ครับ
88กับ87พิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้องอันนี้ก็เอามาให้เบิ่งเป็นแนวทางเด้อครับผมสำหรับเลขความฝันของลูกชาย เอา
ครับ
บักลามีเท่านี้เนาะเรื่องความฝันเนาะ
ครับ
ตอนนี้ ได้เรียนหนังสือไปนี่ช่วงนี้
ยังครับ เปิดวันที่16 17ครับ
16 17ตอนนี้ก็ยัง อาจ พักผ่อนอยู่เนาะเพราะว่าขาก็ยังบ่ดี
ครับ
ไปซ้อมนำหมู่ก็บ่ได้
ครับ
พยายามทบทวนตำรับตำราไว้ก็สิเปิดเรียนแล้ว
ครับ
ขึ้นม.5 แล้วเดะบาดนี้
ครับ
ก็สิยากขึ้นเรื่อยๆ เตรียมตัวเพื่อได้ไป เรียนต่อต้องเราเริ่มทำผลงานตั้งแต่ตอนนี้ล่ะ
ครับ
เอาพอสิ อันถามส่ำนี้ล่ะไปหา
ครับ
อาบน้ำอาบในอ่านหนังสือโลดเด้อ
ครับ
ขอบใจหลายๆ
ครับ
ตั้งใจเรียนเด้อ
ครับ
โอเคเพื่อได้โชคได้ลาภเนาะ
ครับ
สวัสดีเด้อลูก
ครับ
เอาครับพี่น้องครับผมกัดลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมลูกชายกัดฝันสองเรื่องเล่าเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะครับต่องวดก็จะเป็นฝันว่ามีเรื่องมีเล่ากันทะเลาะวิวาทกันกับวัยรุ่นนะพี่น้องเนาะสองคนเลยย่ำครับ ก็ แล่นขึ้นรถของเก่ามาเชียร์นี่แหละครับผม9586นี่แหละครับผมแต่ว่าเลขที่ไปเบิ่งในตำราเลขทะเลาะวิวาทนี่ก็จะเป็น51กับ56เนาะพี่น้องเนาะครับผมก็ลองซื้อขึ้นซื้อลงเลยเด้อครับผมเอาว่า เลขลูกชายงวดว่าหันก็ ให้23ออก24นะพี่น้องเนาะครับผม อีกตัวแล้วก็เป็นไปว่านแหเด้อครับผม ไปว่านแหได้ปลาเข็งมาตัวหนึ่งครับตีได้ก็คือ87กับ88เด้อครับผม เอาพี่น้องก็ นำมาฝากพี่น้อง FC พ่อแม่พี่น้องครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้ พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนี่เด้อครับผมที่กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับผมงวดวันที่16พฤษภาคม65สุขุสุขคนครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ